เปิดตัวสนมเอกทั้ง สี่ ทิศของพระไชยราชา ชิงตำแหน่งว่าที่อัครมเหสี ซึ่งแต่ละคนนั้นก็สวยฉ่ำ พาวเวอร์สมกับตำแหน่งจริงๆ ประชันตีบทแตกเพื่อแย่งชิงตำแหน่งอัครมเหสี จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลย คนที่สี่ตำแหน่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์ นามว่านางละอองคำ สนมเอกแห่งทิศเหนือ มาจากราชวงศ์พาร่วง ซึ่งปกครองดินแดนแถบสุโขทัยทางทิศเหนือของกรุงศรีอยุธยา รับบทโดยมิ้นท์สิริธร สาวมากไปด้วยความสามารถ อดีตเคยประกวดนางงาม ไม่ว่าจะเป็นนางสาวไทยและมิสอินเตอร์เนชั่นแนล โดยเธอนั้นก็ยังเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน จบการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ก่อนที่จะก้าวเข้ามาชิมลาง up level สู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพแบบเต็มตัว ประเดิมผลงานกับทางช่องวัน และผลงานล่าสุดอย่างนางละอองคำในซีรีส์แม่หยัว นี่ขนาดเปิดตัวมาแค่ อี พี แรกก็เรียกได้ว่าเธอนั้นทำถึงมาก
ข้านี่แหละ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์แห่งเมืองสุโขทัย
คนที่สาม ตำแหน่งท้าวอินทรสุเรน สนมเอกแห่งทิศตะวันตก นามว่าจิตรวดี มาจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ ซึ่งปกครองดินแดนทางทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยา แถบสุพรรณบุรีและเพชรบุรี รับบทโดยเป้ยปานวาด ตัวแม่แห่งวงการบันเทิง หวนคืนจอแก้ว ทวงคืนตำแหน่งในตำนาน แม้ว่าทีเซอร์จะเปิดตัวมาเป็นสาวแป้งออนจิรา แต่การที่สาวเป้ยมารับบทนี้ บอกได้เลยว่าทำดีไม่แพ้กัน สวมร่างนางจิตรวดี ซึ่งนี่เปิดตัวมาแค่ อี พี เดียว หลายคนก็โฟกัสไปที่ความสวยของแม่เป้ย ที่ทำให้ อิมแพค ของแม่เป้ย กับบทบาทตัวละครนี้ สื่ออารมณ์หาสีหน้าท่าทางและแววตานั้นสะพรึงมาก
หนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉันบทหนึ่งบทในนั้น
คนที่สอง ตำแหน่งท้าวอินทรเทวี สนมเอกแห่งทิศใต้ นามว่าตันหยง มาจากราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช ซึ่งปกครองนครศรีธรรมราชทางทิศใต้ของกรุงศรีอยุธยา รับบทโดยเฟิร์นนพจิรา นักแสดงสาวมากความสามารถ นางเอกเคมีสาธารณะของช่องวัน ที่ฝากผลงานไว้แล้วมากมาย และการมารับบทเป็นตันหยงก็ให้ feel น้องเล็กสุดในฐานะสนมเอก ส่วนจะออกมาเป็นแบบไหนนั้นจะดีหรือจะร้ายยังไงก็ต้องรอติดตาม
แม้ว่าใครจะเหยียดหยาม คนประนามทั่วฟ้าดิน
คนที่หนึ่ง ตำแหน่งท้าวศรีสุดาจันทร์ สนมเอกแห่งทิศตะวันออก นามว่าจินดา มาจากราชวงศ์ละโวอโยธยา ซึ่งมีอิทธิพลมาจากทางทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา แถบตะวันออกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ที่รับบทโดยใหม่ดาวิกานั่นเอง แน่นอนว่าตัวละครเอกเช่นนี้ แค่เปิดทีเซอร์มา บอกเลยว่าสมกับตำแหน่งสนมเอกจริงๆ ซึ่งสาวใหม่ก็ทำถึงมาก ขนลุกสุดๆ ทั้งสายตาแล้วก็ inner การเดินแบบจัดเต็ม ปลุกกระแสคนดูด้วยฉากถวายตัวสมัยโบราณ กับท่าพับเป็ดในตำนาน เพื่อช่วงชิงบัลลังก์แล้วก็อำนาจ ทั้งยังต้องแข่งขันกับสนมเอกคนอื่นๆ และการเปิดตัวมาใน อี พี แรกพูดได้เต็มปากเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นที่น่าจับตามองมากๆ
ครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน